คุณเคยสังเกตไหมว่าทุกความกลัวที่คุณแบกรับอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลัวความล้มเหลว กลัวการสูญเสีย กลัวถูกทอดทิ้ง กลัวความตาย มันดูใหญ่โต น่ากลัวและเหมือนจริงมากในใจของคุณ แต่เมื่อคุณกล้าที่จะหันหน้าเข้าไปมองมันจริงๆ คุณจะพบว่า แท้จริงแล้วความกลัวเหล่านั้นไม่มีตัวตนจริงๆเลย มันเป็นเพียงเงาที่ใจคุณแต่งขึ้นมา เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความคิด และเมื่อคุณลองยื่นมือไปสัมผัสเงานั้น คุณจะพบเพียงความว่างเปล่า ความว่างเปล่าไม่ได้หมายถึงความสูญเสีย แต่คือพื้นที่ที่แท้จริงของชีวิต คือช่องว่างที่พร้อมให้คุณใส่ความรัก ความสงบ และเริ่มต้นใหม่ ความกลัวจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตู ประตูที่จะพาคุณเข้าสู่ความจริงที่ลึกกว่า ความจริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะพรากความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคุณกับจักรวาลได้ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัว ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังกลัวมันมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงแค่เงาในความคิดของฉันเอง เมื่อคุณเห็นความกลัวเป็นความว่างเปล่า คุณจะพบเสรีภาพภายใน คุณจะไม่ถูกควบคุมด้วยภาพลวงตาอีกต่อไป และคุณจะยืนอยู่กับพลังอันแท้จริงของตัวคุณเอง พลังที่ไม่อาจถูกทำลายได้ เพราะแท้จริงแล้ว เบื้องหลังความกลัวทั้งหมด คือความว่างเปล่า และเบื้องหลังความว่างเปล่า คือความรัก The Awakening Light แสงแห่งการตื่นรู้